หันจอให้แม่น เอาวะเกิดบนตึก จุดเกิดที่โกงที่สุด มันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างอยู่หลังตึก
เดี๋ยวขอแอบตรงนี้ละกัน
อยู่หลังตึก
เพราะตรงนี้เป็นจุด
อยู่ตรงนั้นแหละ
ที่ดีที่สุดในการแบบรอ hunter มา
มันกำลังเดินขึ้นมา
มันกำลังเดินขึ้นมา
จะดูให้
ได้ยินเสียงมันเดินอยู่ น่าจะเดินอยู่นอกตึก
หลง
เพลงขึ้นด้วยนะ เพื่อนปั่นเครื่องอยู่อะใส่ไปปั่นเครื่องก็ได้หน้าโดมอะโดดลงไปปั่น
แม่แอนอยู่นี่
เจอไซแล้วเหรอ
ใช่
มันตีไซชัวร์
ใช่
ได้ตังค์แล้ว มันตามไหม
ไม่ตามมันขึ้นไปข้างบน
มีบุรุษไปรษณีย์
ไม่ไม่ไม่มันตามมันตาม
ตามไซ
ใช่
เอาแล้วหมอโดนตีแล้ว บุรุษไปรษณีย์แล้วก็โดนตีเหมือนกัน ส่วนหมอเราแอบอยู่นี้ไม่อยากปั่นเครื่อง
เดินขึ้นไปข้างบนแล้ว
เดินขึ้นไปแล้วเหรอ
ใช่ โดดลงมาโดดลงมา
ยังไม่เห็นว่าขึ้น
ขึ้นไปแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปแล้ว เอ้าวิ่งไปจ้าเอ๋ผี เอ้ยมันบิงตีหัว ตีโดนเพื่อน
แล้วเดี๋ยวจะตีเขาต่อชัวร์
คุณได้ ฉบับใจร้อน จดหมายฉบับใจร้อน มันเธอเลิกช็อกเพื่อนเราทุกคนเลย แม่แอนกลับมา โอ้แมวเฉียวหลัง ไม่เอาแมว โอ้ยแย่แล้วโดน เอ้ยมีนกมา ไม่แนน จดหมายนี้คืออะไร ไปแล้ว โดนตันไม่โดน โดนตอนนี้แหละ โดนโดดใส่โดนนี่แหละ ตีมาเลย โอ้ยเจ็บวิ่งยาวๆสปินหนีขึ้นตึก ตื้อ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 ฝั่งนู้นหมอเขาก็หิวสู้นะ
ใช่
เกมหมอเวียดหมอ ตังไม่ค่อยมีเลยตอนนี้ เล่นยาก เอาแล้วครับผมวาร์ปอันนี้
แม่แอนหลง
แม่หลง
อืม
เหมือนจะเห็นอยู่นะ เอ้าวิ่งลงมาหาแม่เอ็นข้างล่างทำไมเนี่ย สวยแล้วโดนแล้วทีนึง โอ้ยวิ่งมาหาแม่เอ็นเราเนี่ยแหละหลงเอง หลงมาเจอแม่เอ็น เอาไว้ละวิ่งชอบวิ่งมาจ้าเอ๋แม่เอ็นไปแล้วเนี่ย
มันดัก
มันจะบิงออกมา
บิงติด
ตังไม่ค่อยมีเลยทำไมจะไม่จนจัง
เขาก็เหมือนกัน
มาแล้วครับ แมวก่อนหลัง
มันวิ่งดักมันวิ่งดัก
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมาดัก ไปไม่ได้ดิหนืด เอาโดนผีจีนแย่งปีน อยู่จะเต็มแล้วครับ บึ้มวัม โอ้ว้าวของฝั่งตรงข้าม ว้าวของทีมนู้นช่วยให้ผมรอด เลือดเต็มแล้วไม่เอ็นเศร้ากับสิ่งนี้ ว้าวของฝั่งนู้นทำให้เราเล่นได้ โอ้ย บึ้มวัม บึ้มวัม วาย ผีแม่แอนเศร้าแล้วแหละ ปลงเลยฮะเจออย่างนี้ ฮิวเพื่อนกัน แม่แอนหายไปเลย คือแบบว่าว้าวสวนปุ๊บหายไปเลย
งอน
ไปฮิวไปชนีเพื่อนเรากัน เดี๋ยวนะ คิงฝั่งนู้นเขา ขอบคุณ15 ดาวครับผมปั่นจัด <laughs> แม่แอนเครียดกับสิ่งนี้ ดูแม่แอนดิมาไล่ตีเพื่อนเราหมดเลย แม่แอนไม่ไล่ผมแล้วอะมาแบบมาตามหมอแล้วอะ แล้วคิงฝั่งนู้นเขาก็เป็นหมอผมตามบล็อกก่อน แซงแซงแซง ปีนช้าๆเออเฮ้ยฮิวอยู่ อย่าให้มันฮิวไม่เอ็น โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยเจ็บจัดจัด ไม่เอ็นเอาจริงแล้ว ไม่เอ็นเอาจริงแล้ว จริงจริง เย้